มื้อนี้นำเสนอเมนูที่กันตายของทุกๆบ้าน คือผัดกะเพราแต่ว่ามื้อนี้สิใส่ปลาหมึกเฮ็ดจ้า อัดยัง บอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่อีพ่อมักแฮงจัดไปเลยจ้า
เฮ็ดผัดกะเพรากัน
พริกที่เก็บจากสวนหลังบ้านก็สิมีบักนาวพร้อม เบนสิพาเฮ็ดพริกน้ำปลาก่อนจ้าเฮ็ดง่ายๆซอยกระเทียมตามชอบเลยซอยเป็นแบนๆหรือจะเฮ็ดสับก็ได้ขี้หนูนี่บ่ได้ซื้อเก็บจากสวนหลังบ้าน สดใหม่ๆสุกเต็มต้น ซอยให้มันได้น้อยผสมทั้งพริกแดงพริกเขียวสีสันมันจะดีดูน่ากินนาวนี่ปลูกเองบ่ได้ซื้อจ้าเด็ดออกจากต้นใหม่ๆสิบอกว่าหอมหอมพริกน้ำปลาก็เฮ็ดง่ายๆบ่ยุ่งยากคือเก่าบีบบักนาวลงไปใส่พริกกับกระเทียมตามด้วยผงเอลซ่าเล็กน้อยเพิ่มความกลมกล่อมขาดบ่ได้ก็แม่นน้ำปลาซิดลงไปให้มันหอมๆกุเรกุเรให้มันเข้ากันแหน่จักหน่อยซิมเบิงได้การแล้วก็พอเลย ปิดฝาพักไว้ก่อนกะเพราที่เด็ดออกจากต้นใหม่ๆสดๆหอมห่วยๆมาตำพริกแกงไว้ถ้าไปผัดกันพริกกระเทียมใส่ลงไปตามชอบผู้ใดมักเผ็ดใส่พริกลงไปหลายๆพริกขี้หนูซ้ำนี่อย่าว่าบ่เผ็ดเด้อเผ็ดเป็นตาหน่ายย่านมันบ่สะใจใส่พริกแห้งลงไปนำเพิ่มสีสันเพื่อมันสิแดงขึ้นแหน่จักหน่อยผัดกะเพราสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือไข่ดาวผู้ใดมากินผัดกะเพราก็ไข่ดาวเด้ทุกคนในบ้านเบนมักกินไข่ดาวสุกๆกรอบๆจ้ามื้อนี้เบนก็สิทอดให้มันสุกๆกรอบๆกินกับเมนูกะเพรานี่เข้ากันเข้ากันเออเออเออจะมาดีดแท้ของแท้หรือของปลอมเนาะตานี่เมนูหยังกะยาที่ใส่น้ำมันนี่มันเป็นอีหยังที่ทำใจยากนะซุมเจ้าได้กระเด็นกระดอนแล้วมันอยากสูนลดตัวไข่ดาวเสร็จแล้วพักไว้ก่อนปลาหมึกข่อยพึ่งละลายพี่น้องข่อยเอาออกจากช่องฟรีซเบนซื้อปลาหมึกมาแต่ตลาดอากาศมันก็สิคั่วใส่ในท้องออกให้พร้อมมาถึงก็ล้างๆทำความสะอาดแล้วก็หั่นมันก็สิกินได้เลยสะดวกสบายอยากให้ผัดกะเพรามันดูน่ากินต้องบั้งปลาหมึกนะซุมเจ้ามันสิดูน่ากินบั้งแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆมันสิคือแบบกินอยู่ในแบบร้านอาหารเลยหนวดมันก็หั่นปกติเส้นไผเส้นมันเอาตาเอาปากมันออกนำใส่ปลาหมึกในการผัดมื้อนี้สามโตมันเป็นกระใส่อันเก่าจากทอดไข่บางอย่างนี่ละจ้าพริกกระเทียมที่ตำไว้เอาลงไปผัดให้มันหอมๆแล้วก็เทปลาหมึกลงไปเลยจ้าเทบึ้มไปเลยผัดปลาหมึกให้มันสลดนิดนึงแล้วก็พร้อมปรุงอาหารไทยเฮานี่ส่วนมากก็สิปรุงแบบเก่าซ้ำๆเนาะจ้าใส่ซอสหอยลงไปสี่ซ้อนเพื่อความเข้มข้นด้วยผงเอลซ่านิดนึงน้ำตาลทรายหนึ่งซ้อนตามด้วยผงปรุงรสนิดนึงโคเรโคเรทุกอย่างให้มันเข้ากันผัดกะเพราอยากให้หอมขาดบ่ได้เลยคือน้ำปลาซิดมันลงไปตอนสุดท้ายใบกะเพราหวานมันลงไปยิ่งใส่หลายยิ่งหอมตอนนี้ก็คือหอมยั่วน้ำลายมากๆผัดแค่นี้ก็แซ่บแล้วซุมเจ้าสีสันก็ดูแบบน่ากินผัดเสร็จเรียบร้อยพอดีอีพ่อกลับมากินข้าวไปเสิร์ฟกันเลยจ้าบ้านข่อยนี่สิเสิร์ฟง่ายๆกินง่ายๆเด้อซุมเจ้าตักข้าวมาแล้วก็กับข้าวราดเลยถ้าบอกอีพ่อว่ามื้อนี้มีเมนูผัดกะเพราอีพ่อก็สิกลับมากินข้าวบ้านทันทีเสิร์ฟพร้อมไข่ดาวร้อนๆมาแล้วแก้วมาแล้วอ้าวน้ำเก๊กฮวยก็มา ดราม่าเด้อซุมเจ้ามันเป็นกิจวัตรประจำวันของเราไปแล้ว เย็นก็จะมีน้ำเก๊กฮวยตั้ง พร้อมกับสำรับกับข้าว พ่อว่ามื้อนี้อาหารภัตตาคาร อ้าว ดำไปแล้วโบกหนึ่งบ่พอ เอาเอารินอีก คันบ่มีเมนูฟองๆนี่กินข้าวบ่แซ่บอีหลีเนาะซุมเจ้า เฮ็ดเวียกกลับมาเมื่อยๆมันก็ต้องมีแนวแก้เย็นๆ ช่วงนี้อีพ่อเฮ็ดเวียกหลาย เป็นซูบๆก็ต้องขุนเพิ่นแหน่ แนวแซ่บๆขุนยามมื้อแลงไปโลดเนาะพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวกับอีพ่อ เมนูหน้าสิเป็นเมนูอีหยัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครอบครัวเบนนำเด้อจ้า มื้อนี้ไปก่อนจ้า อันยอง